สวนยั่งยืน Mountain View Cafe
นี่แหละมา
มีคาเฟ่กาแฟ มีสวนมะม่วง มีสวนมะพร้าว
อ่า
และสวนผัก
เรามาดูกันได้นะครับมีมะม่วงมีของฝากขายนะครับ
สวนผักแอร์โปนิก แอร์ออร์แกนิก
อ่า คาเฟ่อยู่ด้านในนะครับ คาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่กาแฟนะครับ มีสามารถจองโต๊ะหรือกางเต็นท์กันได้นะครับ ด้านใน แต่ตอนนี้ คาเฟ่น่าจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพอมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นสวนมะม่วงนะครับ นี่ครับเป็นสวนมะม่วง ตอนนี้มะมะม่วงเยอะครับช่วงนี้ นี่ครับมะม่วง อ่า นี่ครับสวนมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ สวนยั่งยืนจังหวัดกำแพงเพชรครับ อ่าแล้วได้เวลากลับผมแล้ว เดี๋ยวให้ดูของฝากสักนิดนึง ไหนของฝากมีอะไรบ้าง ตอนนี้จะจะมีเป็นมะม่วงกวนนะครับ นี่ โอ้โห ของฝากเป็นมะม่วงกวนแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นมะม่วงกวน มะม่วงน้ำดอกไม้กวนนะครับสวนยั่งยืน จังหวัดกำแพงเพชร ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ